ก็จะเป็นภัยในโลกออนไลน์นะครับโดยการหลอกให้รักผ่านสื่อออนไลน์จากนั้นเนี่ยจะชักชวนให้ลงทุน แลกเปลี่ยนค่าเงินในสกุลเงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันปลอมซึ่งทาง แก๊งนะครับแก๊งคนร้ายเนี่ยได้จัดทำแอปพลิเคชันปลอมขึ้นนะครับเมื่อเหยื่อ หลวมตัวไปเล่นนะครับก็จะสูญเงินนะครับมูลค่ามีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักหลายล้านบาท ซึ่งการเลือกเหยื่อเนี่ยของแก๊งคนร้ายเหล่านี้นะครับก็จะเลือกจากเหยื่อที่เป็นวัยหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ มีการเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับมีการเข้าถึงระบบการเงินหรือสถาบันการเงินในโลกออนไลน์ได้นะครับเพราะว่าเหยื่อเนี่ยจะต้อง นำเงินนะครับจากธนาคารหรือสถาบันการเงินในออนไลน์เนี่ยไปลงทุนผ่านแอปพลิเคชันที่ ปลอมขึ้นมานะครับ
คือในระหว่างนี้ก็คุยกันตลอดนะคะ แต่ก็คือเราก็แบบเริ่มงอแงแล้วอะเริ่มจะไม่ลงทุนแล้วจนวันที่19เนี่ยคนที่ชื่อธันวามาเพิ่มความไว้ใจด้วยการเสนอว่า เนี่ย เงินคุณอะติดอยู่ในนั้นเราก็แบบสงสารคุณนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มทุนเราเนี่ยให้ช่วยคุณแต่คุณก็ต้องเอาทุนคุณใส่มาด้วยนะในวันที่20เนี่ยแหละค่ะ ถอนแล้วตอนเช้าอ่ะ10 โมงมันขึ้นว่าเรียกเงินกลับเราก็ถามว่าทำไมเรียกเงินกลับ service ก็ตอบมาเลยค่ะว่าเนี่ยคุณได้กำไรมากกว่าเท่านี้เท่านี้คุณต้องเสียภาษี 15% คำนวณเป็นเงิน 750,000 บาท
ครับ ถ้าได้คุยกับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ซึ่งเราไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับเพื่อนในโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะ มาในรูปแบบของ ชายหล่อหญิงสวยนะครับแล้วมีการชักชวนให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่เขากล่าวอ้างขึ้นมานะครับก็อย่าไปลงทุนนะครับหรืออาจจะตรวจสอบข้อมูลก่อนก็ได้ว่าไอ้แอปพลิเคชันที่เขาอ้างมาเนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับหรือว่า จะ พยายามจะหลอกให้เราลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงโดยทั้งหมดนะครับซึ่งหากได้ทำได้นะครับแล้วก็รู้เท่าทันคนร้ายก็จะปลอดภัยจากภัย Hybrid Scam ครับ